คะในช่วงนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงในสังคมที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างนะคะ กับมูลนิธิธารศิลป์รักจิตรกรค่ะ ล่าสุดนะคะได้มีการจัดงานสังสรรค์ขึ้นเนื่องในโอกาสที่มูลนิธินั้นจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 ค่ะ โดยคุณลลิสาจงบารมีค่ะ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิธารศิลป์รักจิตรกร ประธานจัดงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์เนื่องในโอกาสการก้าวสู่ปีที่ 20 ของมูลนิธิธารศิลป์รักจิตรกรค่ะ โดยมีท่านผู้หญิงพรรณีมหานนท์ประธานที่ปรึกษากรรมการกิตติมศักดิ์ คุณหญิงโรสบริบาลบริพันธ์ รองประธานที่ปรึกษากรรมการกิตติมศักดิ์มูลนิธิธารศิลป์รักจิตรกร พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นบนเรือทองเจ้าพระยาชมความสวยงามทั้งสองฝั่งของริมแม่น้ำเจ้าพระยา และยังมีการแสดงจากกลุ่มธารศิลป์รักจิตรกรนำโดยนายวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประจำปีพุทธศักราช 2562 โอกาสนี้ค่ะก็ยังเป็นจัดงานเลี้ยงรวมรุ่นนะคะ หลักสูตรสายสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ เพื่อผู้บริหารระดับสูง สพทจ.หรือ BLCA ด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยการจัดพิธีฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับผู้ที่ร่วมงานที่มีวันเกิดในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นค่ะ